สวัสดีค่ะ ก็หลายคนอาจสงสัยว่าช่วงนี้มดหายไปไหนไม่ค่อยอัพบล็อกเลย ก็ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิม ถ่าย how to ไว้แล้ว แต่ก็ไม่มีเวลามาอัพ ถ่ายรีวิวของมากมายที่ซื้อมาช่วงนี้ก็ไม่มีเวลาอัพเหมือนกัน วันนี้เลยถ่ายเป็นคลิปเลยแล้วกัน ง่ายดี คือช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมดได้มีโอกาสไปงานอีเวนต์เวิร์กช็อปมาสองงานนะคะ เป็นของ Artistry หนึ่งงาน แล้วก็เป็น POND's POND's อีกหนึ่งงาน ก็มาโชว์ดีกว่า ว่าได้อะไรมาบ้างนะคะ เอา POND's ก่อนดีกว่า POND's เนี่ยเก๋ตรงการ์ดเชิญเขาเป็นนาฬิกาด้วย น่ารักมากเลยค่ะ เป็นแบบนาฬิกาตั้ง ตั้งโต๊ะอย่างเงี้ย สีแดง แล้วของที่ได้มา ก็จะมีโฟม เซรั่ม แล้วก็ตัว Overnight Repair ค่ะ เป็น night cream นะคะ มันจะมีสองตัวเป็นอีกตัวหนึ่งจะเป็นนี่ Daily ค่ะ Daily Cream ส่วนตัวสุดท้าย เพื่อนโมกระซิบบอกว่าตัวนี้ดีมากก็ว่าเดี๋ยวจะลองใช้คืนนี้เลย จะเป็น อ่า Dual Eye ค่ะ Dual Eye Eye Therapy ยู วี ก็จะมีเป็นครีมสองแบบอยู่ในอยู่ในกล่องเดียวกัน เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ ค่ะ ก็แกะออกมาหมดแล้ว นี่ก็จะมีห้า ห้าชิ้นด้วยกัน ตัวเซรั่มนะคะ เอ่อเป็นเนื้อสีชมพูอ่อน เหลวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ส่วนมองว่ามีมีซิลิโคนผสมอยู่แน่ๆเลยอะเนื้อมันลื่นๆ ส่วนตัว Daily นะคะ ทากลางวันเนี่ย จะเป็นเนื้อ เนื้อครีมสีขาวขุ่นๆ เป็นเนื้อแบบครีมนุ่มๆอะค่ะ อ่า ตัวตัว day เนี่ยไม่มีกลิ่นนะคะ ส่วนตัว night cream จะเป็นเนื้อสีออกชมพูอ่อนๆ เนื้อก็เนี่ยค่ะ เป็นครีมเลยแล้วก็ลองลองหาให้ดู ก็เป็นเนื้อหยุ่นๆแบบเนื้อนุ่มๆเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มดชอบที่ไม่มีกลิ่นอะตัวแต่ตัวเซรั่มกลิ่น กลิ่นแรงมาก <laughs> อันนั้น ไม่ไหว แล้วก็นี่ค่ะ ตัว eye eye cream ที่เขาแบ่ง แบ่งเป็นสองด้านนะนะคะ เอ่อ สีชมพูเนี่ยเป็น เอ่อ ครีมที่ใช้ทาบนเปลือกตาด้านบนนะคะ ส่วนครีมสีขาวจะใช้ทาใต้ตา ไม่ใช่ ไม่ใช่แบ่งเป็นแบบเช้าหรือกลางคืน ก็คือใช้ทั้งสอง สองสีเนี่ยค่ะ ทั้งเช้าแล้วก็กลางคืนเลย เนื้อสัมผัสคล้ายกันเลยค่ะ เป็น เนี่ยค่ะ เนื้อครีม ลื่นๆ มีซิลิโคนผสมอยู่แน่ๆ แน่นอน ก็เขาก็คงช่วยเรื่องริ้วรอยใต้ดวงตาได้ เพราะว่าซิลิโคนก็จะไปเติมร่องริ้วรอยใต้ดวงตานะคะ ไม่ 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 ไม่มีกลิ่น ก็อันนี้ก็หมดแล้วสำหรับ POND's Age Miracle ที่มดได้ไป ร่วมงานเวิร์กช็อปมานะคะ ก็ได้ของมาลองห้าชิ้น ก็ เดี๋ยวคงจะลองดู ว่าใช้แล้วจะเป็นยังไง จะแพ้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยว ไปดูอีกงานหนึ่งค่ะ ค่ะสำหรับส่วนงาน Artistry นะคะ ที่มดก็ได้ไปมาเหมือนกัน ก็คือได้เสื้อ มา แล้วก็ได้แป้งผสมรองพื้นกับแป้งฝุ่น โปร่งแสงมานะคะ แต่ว่าตัวที่ชอบมากๆตอนที่ได้ไปเวิร์กช็อปในงานเนี่ย ก็คือตัวรองพื้นกับตัวคอนซีลเลอร์ที่เป็น อ่า เป็น stick อะค่ะ เป็นแท่ง มดต้องบอกก่อนเลยว่ามดไม่เคยใช้แบรนด์ Artistry เลย แล้วก็ เขาก็เชิญไปว่า เออ มาลองเวิร์กช็อปกันดูอะไรเงี้ยค่ะ พอได้ไปก็แบบ อืม ของเขาดีแฮะ ที่กล้าออกมาพูดเพราะว่า รู้สึกว่าดีจริงๆนะคะ ก็เนี่ยค่ะได้ แป้งผสมรองพื้นกับตลับมาให้ ก็จะเป็นตลับแบบนี้ เปิดออกมาก็จะมีชั้นใส่แป้งนะคะ ก็เอาแป้งใส่ลงไป แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นฟองน้ำ เขาบอกว่าถ้าต้องการลุคสบายๆก็ใช้แปรงปัดทั่วหน้า ถ้าต้องการลุคปานกลางก็เอาฟองน้ำเนี่ยค่ะ แตะแป้งทาทั่วหน้า แต่ถ้าต้องการปกปิดมาก ก็ให้เอาฟองน้ำแตะน้ำเปียกหมาดๆแล้วก็แตะแป้งทาทั่วหน้านะคะ ตอนแรกก็เอ๊ะแอมเวย์ผลิตที่ไหน ปรากฏว่าเขียนไว้ว่าผลิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ส่วนแป้งฝุ่นผลิตที่ญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวเปิดแป้งฝุ่นให้ดูค่ะว่าได้อะไรมา เขาแยกมา มีตลับนะคะ เนี่ยค่ะ มีพับอยู่ข้างบน แบ่งเป็นชั้น ด้านล่างเนี้ยก็คือใช้ใส่แป้งฝุ่นลงไป ในนี้ มีชั้นปิด แล้วก็เอาพับวาง แล้วก็ปิดที เป็นเหมือนพวกตลับแป้งยุคโบราณอะหมดว่านะ แล้วก็นี่ค่ะ แป้งฝุ่น เหมือนผง อะไรสักอย่าง เขาก็แยกมาดีค่ะ แยกมาเป็นกระปุกแบบนี้ บางที ถ้าเราเอาเราอาจจะเทใส่ภาชนะอื่นๆก็ได้ เป็นแบบตลับเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะพกไปข้างนอกนะคะ ก็ต้องขอบคุณ Artistry ที่เชิญมาไป แล้วก็ขอบคุณ POND's ที่เชิญไปร่วมงานเวิร์กช็อป ยังไงเดี๋ยวมดคงจะมาอัปเดตให้ดูกันว่าใช้แล้วเป็นยังไง ถ้าได้ใช้นะคะ แต่ว่าคิดว่าคงจะลองตัวแป้งของ Artistry เพราะว่าก็ชอบรองพื้น แป้งก็น่าจะดูโอเค ส่วน POND's ก็เดี๋ยวคงเลือกว่าจะลองตัวไหน แต่ว่าตัวแรกที่ต้องลองแน่ๆคือตัว Eye Eye Cream เพราะว่าเพื่อนมดบอกว่าคุณสมบัติคือทำช่วยให้ริ้วรอยลดเลือนลงได้จริง ก็วันนี้ต้องขอบคุณค่ะ ต้องขอโทษด้วยที่แบบมารีวิวเป็นคลิปวิดีโอแบบไม่ได้ถ่ายรูป เพราะว่าช่วงนี้เคลียร์งานหลายอย่างจริง ยังไงเดี๋ยวเจอกับ How to มดเร็วๆนี้ค่ะ บ๊ายบาย